สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋าห่างหายไปนานเลยเนาะสองอาทิตย์ได้นะคะแอดไม่ได้ลงแนวทางให้เลยนะคะอ่ะกลับมาแล้วเนาะพี่พี่จ๋าช่วงนั้นก็งานเยอะแล้วแอดกลับต่างจังหวัดอ่ะกลับมาเพิ่งกลับมาเนาะอ่านำแนวทางมาแบ่งปันนะคะหากใครเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่พี่จ๋ากดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะอ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะแนวทางฮานอยของแอดก็ลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะพี่ๆจ๋าเด่นที่แอดให้ไปในวันที่ ยี่สิบสอง นี้แอดให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะเด่นไปที่หนึ่งเด่นไปที่สองนะคะแล้วก็เจ็ดอ่าหรือใครจะจับชุดวินนะคะชุดวินในนี้แต่ว่าตัวที่แอดวิ่งรูดแอดเน้นไปที่หนึ่งนะคะเน้นไปที่หนึ่งนะใครไม่ชอบหนึ่งก็นำสองกับเจ็ดไปพิจารณาดูสำหรับหนึ่งนั้นมีตัวไหนกันบ้างมาดูกันนะสองมีตัวไหนกันบ้างมาดูกันนะคะในอาเด่นแต่ละตัวนะคะสำหรับเด่นที่หนึ่งนะคะแอดให้ไปที่หนึ่งสี่นะคะหนึ่งหกส่วนสองนะคะให้ไปที่สองสาม สองหกนะคะเจ็ดให้แอดให้ไปที่เจ็ดสี่นะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะลุ้นได้สี่หน่อยนะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี ตามต่อตัวที่แอดเน้นในเด่นที่หนึ่งเด่นที่หนึ่งนี้แอดเน้นไปที่หนึ่งหกนะหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้านะคะพี่พี่จ๋าอ่าสองหกหรือสองเก้านะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็กลับหัวเด้อแอดเขียนเผื่อไว้อ่าเผื่อพี่ๆลืมนะคะสำหรับเจ็ดเก้านะคะตัวเด่นเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดเก้าเนาะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะพี่ๆจ๋าก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ